สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับผมวันนี้พามาดูรถไถหน้าร้านนะครับผมประจำเดือนตุลานะครับ ตัวแรกครับ RT 100 100พัดนะครับตัวนี้ พร้อมกับหาง NC พัดนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 47,000 บาทนะครับ พิเศษเลยก็คือเขาจะได้เป็นล้อใหม่ไปเลยนะครับผม ล้อเหล็กพร้อมวงล้อนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยครับ เครื่อง RT 100พัด โครง NC พัด X นะครับ สยามพัดนะครับเรียกง่ายๆได้เป็นล้อเหล็กใหม่ครับ พร้อมใช้งานครับระบบ 3 เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยครับก็ สยามนะครับ4เกียร์ เครื่องดังดีครับ 47,000 บาทนะครับไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ไปดูด้านในครับ ตัวที่2ครับผม RT 100พร้อมกับ หางสยาม131นะครับตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับก็จะเป็น RT ตัวไฟหน้าเล็กนะครับ แล้วก็ รุ่นสยามตัว30 ปีนะครับตัวนี้ จะก่อนที่จะเป็นสยามพัดนะครับผม4เกียร์เช่นกันครับแต่ราคาก็จะถูกลงมาหน่อย ฟังเสียงครับ ประมาณนี้ครับผม ตัวแรก 47,000 ตัวที่2 37,000 ตัวนี้ RT 110พัดนะครับ 47,000 บาทเช่นกันนะครับ ได้เป็น11แรงเลยนะครับแต่ว่าล้อก็จะเป็น ล้อที่ ตัวเก่านะครับผมที่มากับโครงนะครับ ตัวนั้นจะเป็นล้อใหม่นะครับแต่ว่าได้เครื่อง10แรง ทีนี้ได้เป็นเครื่อง11แรงนะครับ ราคาเท่ากัน อันนี้กันน้ำฤดูฝนนะครับผม เร่งเครื่องนิดนึง ฟังเสียงครับ นี่ครับ รุ่นนี้เสื้อเกียร์จะเป็นเหล็ก FCD นะครับผม สยามพัฒน์นะครับเหล็ก FCD การเข้าเกียร์ก็4เกียร์นี่แหละครับ4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับตามแป้นเลย นะครับ เกียร์กลางนะครับ วันนี้จะยังไม่ได้ขับให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวนี้ ส่งได้นะครับทั่วประเทศครับผม ไปดูด้านในครับฝั่งเครื่องครับผมครับโซนด้านในก็จะมีพวก RT 100พัดนะครับผม RT 110พัด ราคา RT 100พัดนะครับอยู่ที่ 24,500 ครับ ถ้าเป็น110พัด 26,500 นะครับผม ราคาก็ต่อรองกันได้คุยกันได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องพวก ET นะครับ ET 80 ก็ราคา 10,000 บาทนะครับผม ET 95 13,000 นะครับ 13,000 บาท 11 แรงนะครับ ET 110 15,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น ET ตัวนูนนะครับ110 ตัวนูนก็ 17,500 นะครับผม RT รุ่นธรรมดานะครับรุ่นไฟหน้าเล็กก็อยู่ 23,000 บาท 22,500 นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับผม อันนี้ก็จะไม่ได้ติดให้ฟังทุกตัวนะครับเป็นบางตัวแล้วกัน ลูกค้าสนใจตัวไหนอยากฟังเสียงตัวไหนก็ add ไลน์มาได้นะครับ 0979712677 ครับผม ร้านสมคิดการค้าครับ ตัวนี้เป็น RT 100พัดครับ นะครับ 24,500 นะครับตัวนี้ ไฟหน้าจะใหญ่นะครับรุ่นพัด ประมาณนี้แล้วกันครับผมไปแบบเร็วๆนี่เอาตัวต่อมาเลยนะครับ มาฟัง110กันบ้างนะครับผม110 110มือหมุนจะอยู่ข้างหน้านะครับรุ่น RT ตัวนี้ก็ 26,500 ครับ RT 110 พัด จัดให้ตามระบบเลยครับ ประกันเครื่องทางร้านประกัน 90 วันนะครับผม ประกัน 90 วันจากทางร้านนะครับ ถ้าเป็นเครื่องมือสองนะครับ ตัวนี้ 24,500 ครับ RT 100 พัด ตัวนี้เป็น RT ธรรมดานะครับผม RT 100นะครับ 22,000ครับตัวนี้ ฟังเสียงครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผม สำหรับเครื่องยนต์ RT นะครับ โครงบิ๊กจิ๋วครับผม 9,500 ถึง 10,000 บาทครับ บิ๊กจิ๋ว 88 โครงปีกนะครับ ส่วนช้างเหล็ก 12,000ครับผม ครับช้างเหล็ก6เพลา4เพลาก็หมื่นถ้วนครับหมื่นถ้วน ล้อก็จะมีใบ3นิ้วครึ่งนะครับ วง30อยู่ที่ 6,000 ครับ ถ้าใบ4นิ้วอยู่ที่ 6,500 ครับ ใบ5นิ้ว 7,500 ครับผม รับเองก็ลดได้อีกอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นพวก อุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ทำนา ไม่ว่าจะเป็นขุบหรือว่า ห้องเต้แบบสกีก็มีนะครับผม ใช้โซ่ลากนะครับ ห้องเต้แบบสกีอยู่ที่ 2,800 บาท ด้านหลังก็จะเป็นโครงนกนะครับ โครงนกโครงมุ้ยเล้งบางนา โครงนก New Max นะครับ เข้าใหม่ครับ ตัวนี้จะเป็น 141 New Max นะครับ ที่ปรับมาก็จะเป็นด้ามเกียร์นะครับ ยาวขึ้นแล้วก็ดุมล้อแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลง่ายนะครับสำหรับ NP 141 Max นะครับ ส่วน 16 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม สมบูรณ์ perfect ครับ มุ้ยเล้ง 125 ครับ อยู่ที่ 38,500 ครับผม จะเป็นใบ 4 นิ้วนะครับ วง 30 ตัวนี้เฟืองใหญ่นะครับ มูเล่2ร่องหลักครับผมร่อง 12 นิ้วนะครับย่ำนาเกียร์ 2 ได้นะครับสำหรับมุยเล้งบางนาประกัน 1 ปีครับ นกก็ประกัน 1 ปีเช่นกันครับ นี่ครับ 141 New Max ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องใหม่ด้านหน้าครับ เครื่องใหม่เราก็มีครับรถผ่อนได้หมดนะครับอันนี้เครื่องนะครับ โดยประมาณ RT 100 RT 110 อย่างละ 2 นะครับ ET 95 3 ตัว ET 110 ET 95 ก็เยอะ เยอะพอสมควรอยู่ครับผม 13,000นะครับ ET 95 แต่ถ้าเป็น 95 ตัวนูนก็จะอยู่ 16,000นะครับ ET 95 ตัวธรรมดา 13,000ครับ ถ้าเป็น ET 80 10,000 บาทครับผม110 ก็มีนะครับ 110 ตัวนูนก็มี ด้านหน้าก็จะมีโครงใหม่เครื่องใหม่นะครับ โครงนกก็ 141 Max 43,500 นะครับ 141 New Max ตัวที่ปรับปรุงมาใหม่ก็อยู่ 45,000 นะครับ ส่วน 16 Max อยู่ที่ 48,000 บาทครับผม สยาม NC พัท X ก็ 37,000 บาทครับผม ตัวธรรมดานะครับ ตัวบังโคลนล้อใหญ่ก็ 43,500 นะครับ ประกัน 3 ปีนะครับสำหรับโครงสยาม NC พัท X นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่อง Golden Bow นะครับ ตัวนี้ขายดีครับ 155 ราคาเพียง 29,500 ครับ ประกัน 1 ปีนะครับมอกก็สแกนดูเลยครับผมบริษัท Golden Bow ประเทศไทยนะครับ อะไรหาง่ายครับนี่ที่ร้านผมก็สั่งมาขายนะครับ ทั้งอะไรแท้อะไรเทียบนะครับ มีหมดนะครับ ใช้ประจำครับ ส่วนเครื่องใหม่คูโบต้าก็จะมี ZT นะครับผม 140 พัดประกัน 3 ปีอยู่ที่ 49,500 นะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษไปเลย ส่วน 155 นะครับ อยู่ที่ 52,000 ครับผม ประกัน 3 ปีนะครับสำหรับเครื่องคูโบต้า ZT พัดถังเหล็กนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นถังเหล็ก นี่ครับ120ก็มีนะครับ120อยู่ที่ 46,000 บาทนะครับ อันนี้155มือหมุนนะครับ140 155ครับ ลูกค้านาหล่มก็จะ ใช้เครื่องใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือตัวขายดีนะครับ155 140นี่110ก็มีนะครับ110อยู่ที่ 44,000ครับผม ZT 100ก็มีนะครับก็จะถูกลงมานะครับอยู่ที่ 41,500นะครับ พวกนี้จะเป็นอะไหล่ครับพวกของ Golden Bow นะครับอะไหล่ Golden Bow เรามีสต็อกไว้ให้นะครับ พวกลูกปืนพวกอะไรนะครับ พูดง่ายเลยว่าซื้อไปมีอะไรซ่อมแน่นอนนะครับ กว่าจะได้ซ่อมก็คง คืนต้นทุนไปแล้วนะครับ ขายมาหลายปีครับ Golden Bow ประกัน1 ปีเต็มๆนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ ลูกค้าที่อยาก ผ่อนก็ผ่อนได้นะครับผ่อนทาง Finance Leasing นะครับ ติดต่อรายละเอียดเบอร์โทร 0979712677 ครับ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม อันนี้ก็อุปกรณ์ เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมมีสกีแหนบสกีธรรมดา สกีกระบองนะครับพวก ข้อต่อนะครับ ข้อต่อซองผาน นะครับ แล้วก็อะไรนะครับอะไร ลูกค้าสนใจตัวไหนครับทักมาทางเพจได้นะครับสอบถามได้ เพิ่มเติมนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ไหนนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตั้ง location GPS พิมพ์มาว่าร้านสมคิดการค้านะครับ ก็มาตาม GPS ได้เลยนะครับผม นะครับพอมีให้เลือกอยู่นะครับสินค้า ต่างๆนะครับ ลูกค้าที่มีโครงเก่าเครื่องเก่าก็นำมา turn ได้นะครับผม ราคาก็ตีให้ตามสภาพตาม แรงม้านะครับ นี่ครับร้านเราติดถนนขอนแก่นโพนทองนะครับเส้นยางตลาดบ้านบ่อ นี่ครับหน้าร้านก็จะเป็นโกดังนะครับ ไปไม่ถูกก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ สอบถามเส้นทางได้เรื่อยๆนะครับ 0979712677 ครับ และอีกเบอร์ครับ 0817682479 สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมพอหอมปากหอมคอครับ สนใจรุ่นไหนเพิ่มเติม ทักมาในเพจได้นะครับ สวัสดีครับ